วันนี้เจอกับพยัก์ตะวันเราเคยเจอเขาไหมไม่เคยเจอเราไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้มาสาคามที่เดิมนะกี่วันซ้อมมาเบ็ดเสร็จเดือนนะตอนนี้เราชกมวยสักร้อยกว่าได้ไหมได้นะสามไฟหลังของเราเป็นไงบ้างผลงานเราอ๋อมีชนะกี่ครั้งเอ้าแพ้หมดแพ้หมดแล้วแพ้มากี่ไฟติดแล้วสามไฟกับพยักษ์ตะวันนี้ไม่เคยเจอนะเห็นไม่น้องเขาเป็นสไตล์ยังไงมีูดในเของเราได้ก็ประเภทเปิดเกมได้หมดแล้วนะ เอาล่าสุดไปแพ้ใครมาินที่ไหนที่มอธรรมศาสตร์มอธรรศาสตรนะเอาเราน้ำหนักไปลอยทีนึงคนจากจังหวัดบอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้คุยครับกาป็มทเช่วดีครับเไปชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับตะวันสมพเลินวันนี้เจอกระสีมาลัยนะโอ้โหจันไี้เจอรุ่นพี่แล้ววันนี้ร้อยเท่าไรวันนี้ร้อยร้อยสมัมาพอดีเลย เขาซ้อมอยู่ไหนศูอ๋อได้ร้อยตัวนี้ผ่านมาแล้วนะไปซ้อมอยู่ไหนซ้อมอยู่สามารถครับกี่วันซ้อมมาประมาณเกือบสองอาทิตย์เราชกมวยตัวนี้เท่าไหร่ได้ร้อยกว่าร้อยนะเคยแต่เคยเจอกับพี่เขาไหมไม่เคยเจอวันนี้นะเป็นไงเห็นในคลิปเขาไม่ก็พี่เขาสไตล์อะไรตีเกลียวุบเพื่องอนีครับแต่คล้ายกันของเราเครื่องกันเราสามไฟหลังชนะกี่ไฟใช่ไหมดี๋ยวนายรูดเลยนะล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่ <40 S 1> คุมกี่โลรอบนี้รอบนี้หกลน้ำหนักของเราปล่อยป่อย <49 S 1> ปีนี้เราอายุเ <49 S 1> ท่าไหร่ละเราเป็นเด็กจาก,กจังหวัดสุรินทร์อ่ะบอกทางมาเชียร์ในวันนี้ใชวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเชียร์ให้แล้วครับหนุ่มสาวเพื่อนเที่ยวขอโชคดีน้องชายโอเคไป